อันแน่ทำอะไร
เอาสวัสดีพี่ หมาไม่พูดไม่เสียงกำลังกินครัวซองเพิ่งอ่านข่าวบอลเดี๋ยวแมนยูเราปีหน้าเขาก็จะเซ็นสัญญานะฮาแลนด์เข้ามาสู่ทีม
โอ้นี่ฮามากเลยไม่หาแล้วนี่ฮามากเลย
ทำไมฮะ
รู้ไหมเนี่ยกินอะไรอยู่
พี่เป็นระดับคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีแล้วยังไม่รู้จักครัวซองอยู่เหรอพี่
ครัวซองนี่มันมีอะไรอยู่รู้ไหมเนี่ยไขมันทราน
ไขมันทรานก็ดีพี่มนุษย์ก็ต้องการไขมันผมก็ต้องมีไขมันไปให้พลังงานไง
ในครัวซองเนี่ยมันมีไขมันทรานเยอะ
ไขมันทรานคืออะไรพี่ก๊อฟ
ไขมันทรานเนี่ยนะมันเป็นไขมันชนิดหนึ่งผลสำรวจทั่วโลกเลยนะว่าคนกินไขมันทรานแล้วเนี่ยมันจะมีผลเสียต่อร่างกายโดยเฉพาะพวกเรื่องของไขมันอุดตันในเส้นเลือดเรื่องของอะไรพวกนี้ไม่รู้เลยเหรอ
ไม่รู้ นั่นหมายความว่าอย่างนี้ผมก็กินครัวซองไม่ได้เลยดิเนี่ย
เดี๋ยวก่อนปัญหานี้เนี่ยมันมีปัญหาเยอะพวกอเมริกาพวกยุโรปเพราะกินทุกวัน
คือจะบอกว่าเราอะไม่ได้กินครัวซองกันบ่อยๆแต่ทางยุโรปอเมริกาเนี่ยเขาสามารถบริโภคครัวซองทุกวันเป็นแทนข้าวเลยอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ถูกต้อง อ่า มันมีงานวิจัยของเมืองไทยนะไปสำรวจไขมันทรานในพวกผลิตภัณฑ์เบเกอรี่พวกโดนัทพวกพับพายพวกเพนตี้พวกครัวซองปรากฏว่าเจอเยอะสุดอะในครัวซอง
อ่า ครับ อ๋อไขมันทราน
ไขมันทรานเจอเยอะสุดในครัวซองแต่มันไม่ได้เยอะมากนักหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรากินเนี่ยกินน้อยๆกินอาทิตย์หนึ่งวันถึงสองวันไม่มีปัญหา
อย่างผมได้กินมื้อละสี่ชิ้นกินทุกวันได้ไหม
ไม่ได้
อันนี้คือเยอะไป
จะไม่ตายด้วยไขมันทรานจะตายด้วยไขมันจุกอก
อ่า อ๋ออันนี้คือเยอะไปอีก
เยอะไป
โอเค แล้วอย่างเงี้ยเราจะรู้ได้ไงว่าครัวซองที่ไหนมีไขมันทรานมากน้อยหรือครัวซองทุกอันที่ผลิตออกมามีไขมันทรานหมดมันไม่มีตัวเลขเขาเรียกว่าตัวเลขคุณค่าโภชนาการบอกที่ซองเนี่ยฮะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเชื่อผลวิจัยของภาครัฐเพราะภาครัฐเนี่ยวิจัยมาแล้วเก็บตัวอย่างทั่วประเทศแล้วก็พบว่าอะไรบ้างที่มันเกิน
อืม
ไอ้ไขมันทรานเนี่ยมันเกิดจากอะไรรู้ไหมมันเกิดจากเนยขาว
ฮะ อ๋อ
ที่ใช้ในกระบวนการผลิตยิ่งฟูยิ่งกรอบยิ่งใช้เนยขาวเยอะ
อ๋อคือรูปแบบของครัวซองมันเป็นแบบนี้มันก็ที่ทำให้มีไขมันทรานเกิดขึ้นเยอะมากที่สุดในรูปแบบขนมปังแบบนี้
ใช่ ถูกต้องอย่าไปกลัวมากกินไปเถอะแต่กินน้อยๆ
แล้วสมมติมีคนเถียงว่าผมจะกินเยอะๆแต่ผมออกกำลังกายด้วยอันนี้ช่วยได้ไหม
ไม่ช่วย
เอ้า
คนละเรื่องกันออกกำลังกายคือช่วยลดไขมันของร่างกายในส่วนต่างๆแต่ไม่ได้ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด
อืม
อันนี้น่ากลัวกว่า
นั่นหมายความว่าไขมันทรานเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเอาออกกำลังกายลบล้างได้
ไม่ได้เลย
โอ้โหอย่างนี้คงต้องเตือนชาวโซเชียลแล้วแหละครับว่ากินครัวซองแต่พอดีเพราะมันมีไขมันทรานนะจ๊ะ ลดไม่ได้จริงนะพี่
ไม่ได้ตายอย่างเดียว